สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดขี้เมาเนื้อกันนะ ผัดขี้เมาเนื้อ นี่เครื่องของเรา พริกแกงเราก็ตำเองนะคะ พริกแกงของเราก็ตำเองนะคะ ผัดพริกแกงก่อน ผัดพริกแกงให้หอมกัน วันนี้อยากกินอะไรเผ็ดๆเนาะ เอาให้เผ็ดระเบิดไปเลย <laughs> ที่แรกจะทำผัดระเบิดปลานี่มีเนื้ออยู่ ผัดขี้เมาเนื้อก็ได้ ผัดพริกแกงต้องจามหน่อยเนาะ ผัดพริกแกงได้ที่แล้วก็ใส่เนื้อลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ใครชอบหวานก็จะตัดหวานก็ตามใจนะ แต่สาวเมืองสิงห์ไม่ใส่หวานเลย ไม่ชอบทานหวาน กระทะก็จะโคลงเคงหน่อยเนาะ เราทำเองถ่ายเองทุกอย่าง ไม่มีใครช่วยทำให้ หอมละ ผัดขี้เมาเนื้อเรานะ นี่นะคะ ผัดขี้เมาเนื้อเรา มาทานด้วยกันนะคะ น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดขี้เมาเนื้อ